ท่านนายกนะครับ เทศมนตรีตำบลบ่อแก้ว และผู้นำทุกระดับชั้นนะครับ ชาวบ้านสรศรีทั้งหมู่แปดและหมู่สิบสาม ครับก็เป็นวันที่สองนะครับที่ลุงพลป้าแตนได้เดินทางมา ร่วม ในการแห่เมื่อวาน และวันนี้นะครับเราก็จะมีการแห่ กฐินอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับชาวบ้านสรศรีหมู่แปดหมู่สิบสาม ที่ให้การต้อนรับนะครับยูทูบเบอร์ ทุกๆคนทุกๆช่องนะครับ ดุจญาติมิตรนะครับ ถ้าสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่ลุงพลป้าแตน พร้อมด้วยยูทูบเบอร์นะครับทุกๆคน ได้ล่วงเกินหรือ ทำอะไรผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขอ ประทานอภัยนะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ คงจะ ทักทายชาวบ้านนะสรศรี ประมาณนี้นะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันดีที่เราจะร่วมกันถวายกฐินนะครับ วัดที่สาม ซึ่งเป็นวัด บ้านสรศรีวัดป่าห้วยบงนะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ติดตามดูไลฟ์สดของช่อง YouTube ทุกๆช่องนะครับ ก็ยังสามารถที่จะโอนเข้ามา ร่วม กฐินสามัคคีในครั้งนี้นะครับ จนกว่าจะครบ การกฐินก็คือสามสิบวัน นะครับจนกว่าเราจะ ถวายกฐินครบทั้งหมดเก้าวัด ก็ขออนุโมทนานะครับ กับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ด้วย ความรักนะครับที่ท่านมีต่อ ลุงพลป้าแตนและก็ยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการทำบุญในครั้งนี้นะครับจะส่งผลให้ครอบครัวของ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับและทุกๆท่านที่ร่วม ทำบุญกันในครั้งนี้นะครับส่งผลให้ครอบครัวของทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สม ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ ขอบพระคุณครับ
ก็ ดีใจนะคะที่ลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็ ยูทูบเบอร์ทีมยูทูบเบอร์ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญนะคะบางคนก็อนุโมทนาบุญมาด้วย หลากหลายเส้นทางนะคะก็ เป็นบุญกุศลค่ะนะทำอะไร ทำการทำสิ่งดีๆเนี่ยนะคะ ชุมชนมองเห็น ใครๆหลายคนก็มองเห็นนะคะทุกคนก็ ทำเต็มที่ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะที่ร่วมบุญกันมา แล้วก็วัดต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ ขอให้มีความสุขความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีทองเกินสองขีดเด้อ
หน่อยหนึ่งก็เอาเนาะ ยังไม่รู้เลยทองอะไร
ของอย่างเนาะสองขีด
หาข้อมูลหาข้อมูล
จะไปหาซื้อทองสักสามขีด
นี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้
หนองคายใหญ่แหล่งอุดม สุขสมโครงการพระราชดำริ พระพุทธเศรษฐีตีโรกนาถณวัดป่าห้วยบง นี่ก็เป็นคำขวัญประจำหมู่บ้านจ้า
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แขกผู้มีเกียรติที่มาในมือนี้พวกดิฉันสารพันบางสรศรีสมาขับรองสารพันพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังสองบทกลอนค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ กลอนสมโภชบุญกฐินนะคะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุ ภาษา พวกฉันจะ ได้ร้อง เป็นทำนอง ไพเราะว่า ฉลองเนื่องในงานสร้างหนทางอันยิ่งใหญ่สร้างหนทางอันยิ่งใหญ่ บ่มวนจงอภัยฟังแล้วแล้วไป อย่าได้หวนหา สารพันคนบ้านป่า ร้องภาษา บ้านนาดอนร้อง ภาษา บ้านนาดอน บุญทานนาอ่อนสอนบุญแท้แน่นอนคำว่ามหา กฐินก็คือผ้า เย็บพื้นมา ด้วยไม้สะดึงเย็บ พื้นมาด้วยไม้สะดึง ครั้งก่อนพุทธกาลผ้าเย็บจะทานทำด้วยการคึง สมัยนี้ไม่รู้สึกว่าไม้สะดึงนั้นเป็นอย่างไร ว่าไม้สะดึงนั้นเป็นอย่างไร คนแรกเด้อพ่อใหญ่สกาทินไว้ นางวิสาขา ถวายองค์สัมมา ที่วัดป่า เชตวันที่ วัดป่า เชตวัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับฝากดูคลิปอื่นย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เมืองพรรษา ทำวันนี้เมือง พรรษานี้